ถ้าดำน้ำอยู่นะครับทุกคนนะครับเวลาการใส่ snorkel เนี่ยอย่าเอาแขวนไว้
สวัสดีครับ SunitJo นะครับ อยู่ที่ท่าเรือเกาะทะลุนะครับอำเภอ bangsaphan noi จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นท่าเรือที่จะขึ้นเรือไป ท่องเที่ยวยังเกาะทะลุนะครับดำน้ำดูปะการังนะ ตอนนี้ก็จะมา ถ่ายทำ เป็นของฝากนะครับ ชุมชนนะฮะ bangsaphan noi นะครับ เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะฮะโดย เป็นสินค้าชุมชนจริงๆนะฮะพวกนี้จะเป็นปลานะครับ ปลาจากอ่าวบางสะพานบ้านเรานะครับ คือ เขาจะเอาไปแปรรูปตากแห้งนะครับ แล้วก็ เอามาวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งมาท่องเที่ยวในช่วง นี้นะฮะนี่ครับ ก็จะมีปลาอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เขาจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มาขายประจำป่ะครับเนี่ย
ขายประจำจ้ะ
ขายประจำเลยเนาะเป็นสินค้าชุมชนนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อเป็นชุมชนของ บางสะพาน
ชุมชนปากคลอง
อ๋อชุมชนปากคลองนะของที่นี่เองนะเป็นชุมชนปากคลอง
ป้ายเจ๊น้องของฝาก
อ๋อ ร้านเจ๊น้องของฝากนะครับ ซึ่งอยู่ที่ท่าเรือเกาะทะลุพอดีนะครับด้านนี้นะฮะเขาก็จะมาขายประจำนะครับสำหรับช่วงที่มีทัวร์นักท่องเที่ยวมาแบบนี้นะครับ
เนี่ยเพราะว่าหน้านี้จะขายทุกวัน
จะขายทุกวันเลยนะ
ประมาณ 3 เดือนนะ
เป็นฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนี้นะฮะก็จะมีอะไรบ้างครับเนี่ยมีประเภทไหนบ้างครับ ราคาเท่าไหร่ยังไงครับ
นู่นนะ อันเนี้ยเราอันแต่เนี้ยเรามีเรือประมงออกเอง
เริ่มจากไหนดี อ๋อนี่เรือประมงชาวบ้านท้องถิ่นออกเอง
จ้ะ จ้ะ เป็นแต่ตอนนี้มันหน้าปิดไง
หน้าปิด
หน้าปิด
อ๋อ
แต่อันนี้เราเก็บไว้ขายไง
ช่วงนั้นที่ว่าได้มาแล้วก็ทำแปรรูปแล้วก็เก็บเอาไว้ขาย
เอามาต้มแปรรูปไว้แล้วก็แช่เย็นเอาออกมาจำหน่าย
มาต้ม อันนี้จะเก็บไว้โดยวิธีการแช่เย็นนะฮะเขาเรียกว่าปลาจริงจัง
จ้ะ ปลาจิ้งจัง
ปลาจริงจังนะครับ
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก
นี่ไซส์ใหญ่ตัวใหญ่ อันนี้ไซส์เล็ก
อันนี้ปลาฮกเกี้ยน
นี่ปลาฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยนนี่อร่อยหายาก
อ๋อนี่อร่อยหายากนะครับ เห็นพี่เขาแจ้งนะครับ
อันนี้ปลาหลังเขียว
อันนี้เขาเรียกปลาหลังเขียวนะครับนี่ครับ
อันนี้โลละ100เองค่ะอันนี้อร่อย
นี่เป็นวิธีการเรียนรู้ปลาอีกนะครับ อันนี้โลละ100
จ้ะ
อ๋อโลละ100
อันนี้ก็100ส่วนอันนี้ก็100อันนี้ 150
ส่วนมากจะ100 100 100อันนี้เอ๊ะเขาเรียก
ปลาจิ้งจังตัวเล็ก
จริงจังตัวเล็กเหรอ
ปลาจิ้งจังนี่
ไม่ใช่สายไหมนะครับคนละอย่าง
ไม่ใช่ ยิ่งเล็กยิ่งแพงเนี่ยสายไหมนี่
อ๋อ ยิ่งเล็กยิ่งแพง ตัวนี้150นะครับนี่ครับสังเกตดูอันนี้จะแพงกว่าอันนี้นะครับ
จ้ะ อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กแพงตัวใหญ่ถูก
อ๋อตัวเล็กแพงตัวใหญ่ถูกนะครับ
ตัวใหญ่ถูกจ้ะ
แล้วก็จะมีนี่ปลาหวาน
จ้ะปลาหวานปลาริวกิว
ทำจากปลาริวกิว
จ้ะ
อ๋อนี่ปลาริวกิวนะฮะ
จ้ะ
อันนี้
ปลาหมึกจ้ะหมึกกระตอย
อ๋อนี่หมึกกระตอยนะครับหมึกกระตอย
จ้ะอันนี้เจาะตา
หมึกกระตอยตากแห้ง
ตากแห้ง
ทั้งหมึกทั้งตาก็คือตาก
ตากรวมกันหมดเลย
พอได้มาปุ๊บก็ตากเลยไม่มีการเอาอะไรออก
ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตากเลย
ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ตากนะครับแล้วจะออกมามันจะเป็นแบบนี้นะฮะมันจะสังเกตเห็นตรงตามันยังดำๆอยู่
ตากที่มันนะนี่ที่มันดำๆเนี่ย
ขี้หมึกก็ยังดำๆอยู่นะฮะตัวนี้ก็กินได้ไม่มีอันตรายอะไร
กินได้ไม่มีอันตรายเป็นประโยชน์ด้วย
นี่ครับ เป็นประโยชน์เอาเป็นยาเนาะ เห็นบอกว่ากินแล้วมีประโยชน์กับร่างกายนะครับนี่ครับสังเกตดูดำๆจะมี
ฮะ
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวมันก็พาไปกินที่นี่
นี่ครับจะเห็นสีดำๆนะครับเป็นหมึกของมันนะครับเป็นหมึก
จ้ะเป็นขี้
เป็นขี้หมึกนะครับก็คือวิธีการทานคือเอาไปปิ้งไปย่างทอดได้หมดนะครับ
ใช่ทอดได้หมด
ตรงนี้อร่อยนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆ
อันนี้อร่อย
นี่ครับเป็น
อันนี้ส่วนมากเขานิยมข้าวต้ม
กินกับข้าวต้มนะครับ
นะคะข้าวต้มตามร้านข้าวต้มนะจะมีตัวนี้เป็น
อ๋อ ครับร้านข้าวต้มเขาจะเอาตัวนี้ครับไปขายตามร้านข้าวต้มนะฮะ แล้วก็ตัวนี้คือ
ตัวนี้คือเป็นปลาหมึกแบบเดียวกัน
หมึกแบบเดียวกับตรงนี้นะฮะ
จ้ะแต่ว่าเราเอามา
แต่ว่า เจาะตา
เจาะตานะ
อันนี้จะเหมือนกับทำความสะอาดมันนะให้มันดูดีขึ้น
หมึกแบบเดียวกัน ใช่ทำความสะอาดให้ดูดีไง
ให้ดูดีขึ้นนะครับคือสีสันออกมาจะสวยงามนะฮะแบบนี้นะครับ นี่ครับจะไม่ดำเหมือนอย่างนี้ฮะอันนี้จะเป็นแล้วแต่คนชอบนะครับจริงๆแล้วก็ทานได้เหมือนกันครับ
ได้ทั้งที่ระทึกที่ระลึก
นี่ครับ นี่แหละครับ
อันนี้น้องปักมือนะคะใช้วิธีปักนะคะ
สุดยอดแล้วครับปลาหมึกนะฮะ เอาแล้วอีกอย่างหนึ่งครับโอ้อีกอย่างหนึ่งครับนี่ต้ม
อันนี้หมึกต้มเป็นหมึกแบบเดียวกัน
อ๋อนี่หมึกต้ม
แต่มาถึงเราก็ต้มสดๆเลย
อ๋อ
อันนี้คือว่าเราเอาไปทำได้หลายอย่างมากกว่าอย่างนี้
อ๋อเหรอ
อันนี้เอาไปต้มข้าวต้มไปผัดกะเพราทอดกระเทียมพริกไทย